โอเคครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้มาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense นะครับ ที่หายไปนานนี้ไม่ใช่อะไรครับ ไปฟาร์มครับ นี่ วันนี้เราจะมาเปิด Time crate นะครับ หนึ่งร้อย กล่องนะครับ ดูว่าเราจะได้ Mythic หรือเปล่า ผมคาดหวังคือ Mythic นะ ได้ Mythic มาคือดี แต่ว่าถ้าสมมติได้ Godly มาก็ถือว่าเป็นโชคมากเลย มา เอ่อ เปิดไว้ก่อน โอเค เริ่มกันเลยครับ สิบกล่องแรกครับ เปิ๊บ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  ปึ๊บ ตึ๊บ ไม่มีครับ มี Legendary มาตัวหนึ่ง งั้นเรา ยี่สิบ กล่องเลยไหม อ่า ปุ๊บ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  โอ้โห เกลือครับ เกลือมาก ไปต่อครับ ไปต่อ โอเค ไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โห เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เลย มากดอย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ สามสิบกล่อง เฮ้ย มี Godly ครับ ผมได้ Godly มาครับ โอ้ ได้ Godly มาครับผม ไม่ได้ Mythic แต่ได้ Godly ครับ โอ้ โอ้ my god ครับ ได้ Godly มาครับผม นี่ครับ Godly ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ยังเหลืออีกประมาณ สามสิบ กล่องนะครับ เพราะงั้นเราก็ไปกันต่อครับ Mythic Mythic ต้องมาแล้ว โอเคครับ เหลือแค่พวกนี้นะครับ เหลือเศษ ได้ Legendary อย่างเดียวเลยนะ แต่ว่าได้ Godly มาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อ่า เราไปกันต่อครับ กล่อง เปิดทีละกล่องนะฮะ เฮ้ย โอ้ย ดวงดีมากครับ ตอนนี้สเปซหมดนะครับ พื้นที่หมดเหรอ งั้นก็ขายตัวละครเลย นะ ผมมีพัน ผมมีพันสเปซไม่ใช่เหรอ หมดได้ไงอะ เออ โห หลอกเรานี่ว่า น่าเป็นสเปซการเปิดนะ โอ้ ได้ Legendary มาตัวหนึ่งนะครับ Beast Unit นะ เอ่อ สรุปนะครับ คือว่ากำไรนะครับ ถึงจะไม่ได้ Mythic นะฮะ แต่ว่ามีเชฟคอกแมนมา ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงนะครับ อ่า นี่ฮะ ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ฮะ ไม่ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ฮะ แต่ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แทน นี่ถือว่าดีนะครับ ตอนนี้มี มีอยู่กี่คนเลย มีอยู่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ อ่า mythic มีอยู่ สามหมื่น นะฮะ อุ้ย ไหนๆก็ยังเหลือ เอ่อ boost lucky อยู่นะฮะ ผมจะมาลองสุ่มให้ได้ godly ตัวนี้ดู มาลองดูกันนะครับ auto sell กันนะครับ เฮ้ย legendary ไม่ต้อง โอเค มา เริ่มนะครับ ปึ๊บ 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 อื้อหือ อื้อหือ จะได้ godly เพิ่มไหม ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ legendary มาล้วนเลยฮะ legendary มาอย่างเดียวเลยครับผม ไม่มีแล้วฮะ ไม่มีแม้กระทั่ง mythic นะครับ มาหน่อย มาหน่อย โอ้ย ค้างค้าง มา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  เดี๋ยวยาวครับ ยาวครับ อ่า มีอุ้ย mythic มาสองตัวแล้วนะ ยาวไปครับ Legendary นะครับ ปึ๊บ กดยาวๆครับ เผื่อได้ godly กับเขาบ้างนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ไหมเอ่ย ปึ๊บ มาแต่ Legendary อีกแล้ว mythic ไม่ออกมาเลย ออกมาแค่สองตัวแล้วก็หายยาวเลย ปึ๊บ อือหือ โอเคครับผม สรุปนะ เกลือครับ ได้ mythic มาสองตัวนะฮะ แล้วก็ได้ Legendary มาเป็นขโยงเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่พาซ่ากันเลยครับ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ ห้าพันห้าร้อย ครับ จัดเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอ้โห ยังอยู่ใน trade นะ ห้าพันห้าร้อย เหมือนกัน ห้าพันห้าสิบห้า เอาไป เพิ่มมา ห้าสิบห้า บาท โอเคฮะ ในเมื่อมันอยู่ใน trade แล้วก็ซื้อมาเลยแล้วกัน ไม่รอละ โอเคครับ โอ้โห ได้มาแล้วนะครับ mythic นะ ในราคา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า gem นะครับ ก็ถือว่าแพงมากนะ เหลืออยู่ เจ็ดพัน gem นะ สงสัยต้องไปฟาร์ม gem เพิ่ม เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ตัวที่เราจะไปรีวิววันนี้ก็มี Godly นะฮะ ที่ผมได้มาเมื่อกี้ แล้วก็ Red Clockman นะครับ ก็มาในแบบนะฮะ ด่านที่ผมเลือกเล่นเนี่ยคือ Factory นะฮะ Time Factory ด่านอีเวนต์อันใหม่นะฮะ อันยากสุด อ่า ไป Green Laser Carry ไปฮะ ช่วงเกม ต้นเกมให้เขา Carry ไป เราก็มาฟาร์มกัน นี่ผมมากับใครก็ไม่รู้นะฮะ เห็นเขากำลังหาคนแบกก็เลยเออพามาด้วยเลย ไหนๆก็มารีวิวตัวละ ต้องช่วยๆกันนะครับ ผู้เล่นใหม่บางคนก็ เขาแบบไม่ไหวจริงๆก็ ถ้าเราไหวจริงๆก็แบกเขาหน่อยก็เถอะ คนสองคนก็ไม่น่ามีปัญหามากแล้วครับ ถ้าเขาคุยรู้เรื่องฮะ ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวผมอัพ Green Laser สักหน่อยดีกว่า รู้สึกว่ามันเริ่มจะหลุดแล้ว โอเค มา อัพสักนิดสักหน่อย แล้วก็ผมอัพเงินยาวๆเลยกันฮะ โอเคครับ กลับมา เราจะมาวาง Red Clockman กันแล้วฮะ แล้วก็คนที่ เอ่อ พามาด้วยกับเรานะ เขาออกไปแล้วนะฮะ นี่คือข้อความสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้นะครับ I จุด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  I จุดจุด I จุดจุดจุด I want Red Clockman นะฮะ แล้วเขาก็พิมพ์ว่า bye นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาต้องการอะไรนะฮะ เอาละครับ ผมจะมาวางนี่ฮะ Red Clockman นะครับ เอ่อ วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ โอเคครับ อัพขั้นแรกนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ damage เป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ระยะ ยี่สิบ นะครับ cooldown สองวินะครับ ค่าวางถูกนะฮะ แต่ค่าอัพค่อนข้างแพงนะฮะ เอาไปครับ ขั้นที่สองครับ สองพัน นะครับ damage ขึ้นมาเป็น หมื่นสองพัน นะครับ ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า วินะครับ ถือว่า cooldown นานนะ มี skill ขึ้นมานะครับ Strong Time Stop นะครับ จะใช้พลังครับ หยุดเวลา ยี่สิบ วินะครับ นานนะครับ ยี่สิบ วิ โอเคครับ ต่อไปครับ ขั้นที่สามนะฮะ มาเลเวลที่สี่นะฮะ damage จะเป็น สองหมื่น นะครับ โอ้โห damage เยอะมากนะฮะ ระยะ สามสิบ นะครับ cooldown หนึ่งวินะครับ โอเคนะฮะ อัพตัวเงินกัน แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ถ้าเราเอ่อช่วยกันแบกบ้างก็ไม่มีปัญหานะฮะ แต่ว่า ถ้าสมมุติแบกแล้วก็เจออย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ คือ ถ้า ไหนๆก็แบกแล้วอะ <laughs> ไม่ต้องมาขอกันก็ได้อะ คือเข้าใจแหละบางคนก็คือ ไม่มีเวลาฟาร์มหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าต้องเข้าใจด้วยนะครับ คือบางคนอะ ก็ไม่ได้มีเงินที่จะ ซื้ออะไรได้แล้ว ส่วนผมไม่มีเหมือนกันนะ ผมก็ใช้วิธีการฟาร์มเอานะครับ ผมก็ใช้การขยันเล่นนะฮะ ฟาร์มเอา แล้วก็ฟาร์มจงฟาร์ม gem ฟาร์มซื้ออะไรเงี้ย เออ ฟาร์ม gem ซื้อนะครับ กว่าจะได้มาก็ลำบากนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ลำบากนะฮะ ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองมาลอง เราก็มาอัพนะฮะ แล้วก็เราพูดต่อจากเมื่อกี้ฮะ เพราะงั้นฮะ ทางที่ดีนะ อย่าไปขอตัวใครง่ายๆเลยจะดีกว่านะครับ เรา ฟาร์มเองนะจะ มีศักดิ์ศรีแล้วก็สนุกกว่านะครับ สิ่งที่เราควรแบบขอคือแนวทางแนวทางการเล่นนะฮะ คือถ้าเขาให้แนวทางการเล่นมาก็ดีนะฮะ จะทำให้เราแบบว่ารู้นะครับว่าเราควรจะฟาร์มยังไง เก็บยังไงนะฮะ ผมเนี่ยก็ฟาร์มเอานะฮะ อย่างฟาร์ม gem นะฮะ ก็เนี่ยฮะ ฟาร์ม คอกนะ แล้วก็เอาไปแลก gem เอานะฮะ ก็ได้พอคุ้มอยู่ครับ สำหรับคนที่แบบว่าสุ่มจนพอใจแล้วอย่างเงี้ย ผมเองก็น่าจะสุ่มจนพอใจแล้ว ผมคงไม่หวัง ultimate หรอก มันยากเกินนะ ผมเห็นบางคนนะในคลิปเขาสุ่มกันเป็นแบบ พันสองพันเลยนะ แบบไม่ได้เลยนะครับ เริ่มหลุดนะฮะ แต่ผมต้องวางไว้ตรงนี้อีกตัวนะฮะ อัปเกรดด้วยขั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมพอเขาเข้ามาปุ๊บผมหยุดเวลาเลย โอ้ย นี่ไง หยุดเวลาเลย หยุดเวลาได้เหมาะเจาะมากฮะ แม่งสตันพอดีเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ยังตีไหวฮะ รู้สึกว่า cooldown จะเป็น global หรือเปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึก น่าเป็น global นะฮะ เนื่องจากตัวค่อนข้างโกงนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ผมต้องเอา green laser มาวางไว้ตรงนี้ละ อัพมา โอเคครับผม ขายไปก่อน เอ่อ น่าจะเอาเปิด auto skip ได้อยู่นะครับ ผม อัพตัวนี้ก่อน ฮิวอิงนะ ให้เขา stun หน่อยฮะ ตกตะลึงในความหล่อนะ นี่เหล่าค้างฮะ เหล่าค้าง ผมมาอัพตัวนี้ก่อน ตรงนั้นก่อน เราเอามาอัพกันต่อ ตัวไม่กัน stun ลำบากมากเลย โอเคครับผม ขั้นต่อไปนะครับ หนึ่งโอ้ย ขั้นที่ห้านะครับ อัพหนึ่งหมื่นนะฮะ damage จะอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับ โอ้โห stun ตัวเขาไม่กัน stun นะครับ เสียใจมาก ถ้ากัน stun จะเป็นอะไรที่เก่งกว่านี้อีก เอ่อ ระยะนะครับ เป็นสี่สิบนะครับ cooldown หนึ่งวินะครับ โอ้ นี่ครับ โดน stun ง่ายมากเลย อัพตัวนี้ก่อน อ่า อัพ อัพเลย แล้วก็อัพมิวอิงด้วย นี่เขาโชว์ความหล่อเขาฮะ นี่โดน stun รัวๆเลยฮะ โอเคครับผม ได้เวลาเอา godly ไปแล้วนะครับ นี่ godly เอ่อ วางไว้ตรงไหนดี มีวงเหลืองๆด้วยฮะ ไม่รู้ทำอะไรได้ครับ ผมวางไว้ตรงนี้ โอ้ เนี่ยเขาจะเสกลูกน้องออกมาจากตัวเขาด้วยนะครับ เขามี Ally Heal นะครับ สามารถ heal ได้นะครับ อ๋อ Ally Heal ก็คือตัว ตัวที่เขาเสกออกมานะโอ้เสกมาขั้นแรก สองหมื่น เลยนะครับ โอ้ อ่า เขาก็ไม่กัน stun เหมือนกันนะครับเนี่ย รู้สึกว่าโดน stun กันง่ายมากเลย ซีรีส์นี้ โอเค งั้นเราก็ โอ้โห ลุงงี้ผมน่าจะเอา medic มานะเนี่ย เขาไม่กัน stun นะ โอ้ นี่ฮะ เขามี skill นะครับ โอ้ย หลับอีกแล้ว กูขยันหลับมาก มี skill ฮะ คือจะทำการย้อนเวลานะครับ หนึ่ง toilet นะครับ กลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ โอเคครับผม งั้นเรามาเริ่มอัพกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ damage ขึ้นมานะครับ เป็น สองพัน นะครับ อ่า โอ้โห โดน โดน stun หนัก เออ ผมว่าผมเอามิวอิงมาช่วยอีกดีกว่า เขาจะได้ไม่ต้องโดน stun หนักขนาดนั้น โอ้โห อาการ เอากินเลเซอร์มาช่วยด้วยอีกตัว กินเลเซอร์ไม่โดน stun นะ ช่วยหน่อย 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 โอเค เอ่อ ระยะเป็น สามสิบห้า ดาวอย่างนี้ไหมฮะ เอ่อ damage นะ สองพัน ระยะ สามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า วินะครับ มีเล็ก boost นะครับ ก็คือน่าจะ boost ทีมนะฮะ เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีม ก็คือวงสีเหลืองนี่นะฮะ ต่อไปนะครับ หกพัน นะครับ อ๋อ ลืมบอกฮะ เอลี่เมื่อกี้เพิ่มมาเป็น ห้าหมื่น เลยนะครับ โอ้ย ยังไม่ทันอัพเลยดูสิ โดน stun อีกแล้ว โอเคนะครับ หกพัน นะครับ เลเวลที่สามนะครับ damage เป็น ห้าพัน นะครับ ระยะเป็น สี่สิบ นะฮะ cooldown ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมนะครับ การ buff ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ่อ ลูกน้องนะครับ เป็น หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อัปเกรดดีครับ แปดพัน ครับผม เลเวลสี่นะครับ damage เป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ระยะ สี่สิบห้า นะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า นะครับ เอ่อ อัตราการ buff ระยะนะครับ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แอลลี่โดนลดนะครับ จากเมื่อกี้ ห้าหมื่น เหลืออยู่ สองร้อย โอ้ จากเมื่อกี้ หนึ่งแสน เหลืออยู่ สองร้อย นะครับ อ่า แต่ว่า แอลลี่ ดี พี เอส เพิ่มขึ้นนะครับ สามารถโจมตีได้ โอเคครับ ต่อไป หมื่นสองพัน นะครับ นักเกต หมื่นสองพัน เลเวลที่ห้านะครับ ยังไม่สุดนะครับ damage เป็น หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า นะครับ เอ่อ การ boost นะครับ อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ต่อไปน่าจะขั้นสุดท้ายแล้ว เลเวลหก นะครับ หมื่นห้าพัน นะครับ damage เป็น หมื่นห้าพัน นะครับ ระยะ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมนะครับ การ boost เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดถาเลือดตัวที่เสกมาเป็น ห้าแสน นะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ โอเค เยอะมาก แล้วเรามาดู ดี พี เอส กันดีกว่า ดี พี เอส นะครับ ตัวนี้นะฮะ จะอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ Godly ดี พี เอส จะอยู่ที่ สามหมื่น นะฮะ ส่วน เอ่อ เล็กคอกแมนนะฮะ จะอยู่ที่ ห้าหมื่น นั่นเองนะฮะ โอเค มา แล้วเรามาวางไว้สักตรงนี้น่าจะดีกว่านะ เอ่อ ประมาณนี้ อ่ะ เขาจะได้แบบว่าเสกไกลๆหน่อยนะ การโจมตีนะครับ เป็น เอ่อ splash นะฮะ เหมือนน่าจะ splash ด้วยมั้ง มัน มันไม่เห็นนะว่าเขาโดน เอ่อ ยัดเพิ่ม ยัด stun ด้วย ถ้าตัวเขากัน stun จะเป็นอะไรที่ดีมากอะ เป็น godly ไม่กัน stun นะครับ เราก็ต้องพึ่งพานะ เดี๋ยว skill เอาไปใช้กับบอสตัวสุดท้ายเลยดีกว่า แต่ว่าระยะการแบบว่า buff เขานี้เยอะมากเลยนะ เนี่ยดูดิโหเยอะมาก โอเค
โอ้
โอเคนะผมเปลี่ยนจุดวางใหม่นะ มาวางตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าโดน โดน stun บ่อยเกินนะ ไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้ยิงเลย โอเค อัพตันสองตัวนะ แล้วผมก็จะวางนี่ด้วย แล้วเปลี่ยนมาเล่นตรงนี้แล้วกัน โอ้โห แค่วางก็โดนแล้ว สงสัยผมต้องเอาตัวมารับแทนนะ อ่าฮะ กินเลเซอร์มารับแทนแล้วอ่ะ หวังว่านายจะไหวนะเพื่อน ให้กินเลเซอร์มารับให้แล้วนะปล่อยมาตัวละห้าแสนเลยนะครับ ตัวละห้าแสนเออัปเกรด อัปเกรด ให้มิวอิงฮะ เหล่าคางฮะ ตกตะลึงในความหล่อนะฮะ อัพไป อัพไปเรื่อยๆนะฮะ เขาโจมตีนี้น่าจะ เอ โอ อี นะ คือมันโดนทุกตัวเลยเนี่ย ดูดิ การโจมตีเขาแบบหนึ่ง หนึ่งตัวก็จริงนะฮะ แต่ว่า เป็นทุกตัวที่โดนนะครับ ที่อยู่ในวงเขานะ เห็นไหม เห็นไหม ดูจาก skill เนี่ย อ่า อันนี้ผมน่าจะเปิดอันนี้ไว้เปล่า โลกราฟิกอะผม นี่ลืม นี่ครับ เห็นไหม อ่า เนี่ย พอผม on นะปุ๊บ เป็น splash นะฮะ เป็นระเบิดระยะระเบิดนะฮะ โอ้ นี่ครับ เป็นระเบิด แรงมากนะครับ แต่วางอีกตัวนะฮะ อ่า น่าจะพออัพเต็มได้อยู่นะ ตัวเขาไม่ได้อัพแบบว่าราคาเยอะอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับ Hyper นะ Hyper ราคาอัพแพงมากนะฮะ แต่ถ้ามาเทียบกับตัวนี้คือราคาอัพเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ Hyper ราคาอัพเยอะมากนะฮะ แต่ตัวเขามีนี่ฮะ ลูกน้องนะฮะ ถึงจะ damage ไม่เท่า Hyper แต่เขามีลูกน้องนะฮะ เพราะว่า ดี พี เอส เขาอยู่ที่ สามหมื่นเองฮะ Hyper นี่ ดี พี เอส อยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ โอ้ นี่ฮะ เอาไปครับ ปึ๊บ ไหวนะครับเนี่ย ลองดูนะฮะว่าผม auto skip โดยใช้ godly เนี่ย เราจะไหวไหม เลือดคูณสองด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่ามาสองคนนะครับ อย่างที่ผมบอก ความยากจะเป็นคูณสองนะครับ เลือดจะเป็นคูณสองนะครับ บอสจาก สิบหก ล้านก็จะเป็น เอ่อ รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบ ป่ะ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เยอะมาก นี่ เรามีนี่ฮะ ตัวลูกน้องฮะ ปล่อยไป เราน่าจะวางเพิ่มได้อีกตัวนะ แต่น่าจะอัปเกรดไม่เต็มนะ แล้วก็เดี๋ยวขายซานต้าเลย ซานต้าผมอัปเกรดไม่เต็มนะ เพราะว่าถ้าไม่รีบมาเดี๋ยว ไม่รีบวางรีบอัพเดี๋ยวมันแพ้นะครับ โอเค ปึ๊บ โอเค หมื่นสองฮะ ได้อยู่นะครับเนี่ย ตัวเขาเก่งที่ลูกน้องนะครับ เป็นไงฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็หยุดลาไปเลยครับ นี่ ยี่สิบวินะครับ นานมากฮะ ปล่อยโจมตีนะฮะ เห็นไหม เลือด อ๋อ ไม่ใช่สี่ล้าน สามสิบสองล้านฮะ เลือดเยอะมากนะครับ สามสิบสองล้านเลยนะครับ โอ้ โอเคนะฮะ รู้สึกว่ายังจะไหวอยู่นะครับ นี่ฮะ ตกตะลึงในความหล่อฮะ แม้แต่บอสยังตกตะลึงในความหล่อนะครับ ให้เขาตีไปนะฮะ มีสโลอยู่ไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ บอสตกตะลึงในความหล่อฮะ ของมิวอิง <laughs> ตัวมันโกงมากเลยนะ สตันได้แม้กระทั่งบอสเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวลองมาลองใช้นะฮะ ตัวนี้นะ เช็คคอมแมนนะครับ จะทำให้ toilet หนึ่งตัวนะครับ กลับไปที่จุดเริ่มต้นนั่นเองนะฮะ ปุ๊บ นี่ครับ มา กูดาวนานมากเลยนะฮะ หกร้อยวิเลยนะฮะ แต่ว่าโกงมากเลยนะฮะ เอาไว้สำหรับว่าสมมุติเราแบบสู้บอสไม่ไหวก็ บอสเลยมาตรงนี้ละ เราก็กดใช้เลย ให้บอสกลับมาตรงนี้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะฮะ นี่ โอ้โห โอ้โห นานอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าเป็นคนเดียวก็น่าจะอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ สิบหก นาที สิบเจ็ด นาทีนะ อืม ไวมาก สิบหกถึงสิบเจ็ด นาทีครับต่อรอบ อ่า เป็นตัวที่ผมมองว่าสมชื่อกับ God อยู่นะ Godly โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ดวงผมดีมากเลยนะ ที่ได้มาในร้อยกล่องนะ บางคนที่เปิดกันเป็นพันกล่องนะ ได้ Godly หนึ่งตัวก็มีนะครับ โอเคครับผมถือว่าจบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับ เป็นตัวที่ผมมองว่าสมชื่อกับ God อยู่นะ Godly โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดวงผมดีมากเลยนะ ที่ได้มาในร้อยกล่องนะฮะ บางคนนี่เปิดกันเป็นพันกล่องนะ ได้ Godly หนึ่งตัวก็มีนะครับ โอเคครับผม ถือว่าจบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับ